สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะสามฮานอยแยกน้อยแยกรอบจ้าน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็ตามด้วยน้อย Vip จ้าแนวทางของวันพุธวันที่เจ็ดเดือนห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะวันพุธมื้อนี้มีแนวทางลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับลาวพัฒนานี่ลงให้สองสูตรสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูดสองตัวแล้วก็สูตรเม็ดเดียวเนาะเพิ่มมาอีกหนึ่งแนวทางก็ถือว่าเป็นแนวทางอ่าหวยลาวสามัคคีเนาะจ้ะสำหรับลาวสามัคคีลง ลงให้ได้สองวันสามวันแล้วเนาะ แนวทางใหม่จ้ะ มื้อนี้ลาวสุดลาวเนาะจ้ะสามัคคีกับลาวพัฒนา สำหรับผล ฮานอยสามฮานอยมื้อวานจ้ะ วันที่หก น้อยพิเศษศูนย์กับเจ็ด สำหรับผลน้อยพิเศษจ้ะหนึ่งหกหก ล่างสี่เก้า สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้น้อยปกติกับน้อย Vip ได้ หกชนเนาะ อ่าหกชนน้อยสำหรับเบิ้ลหกหกมาน้อยพิเศษจ้ะมื้อนี้หกหก หกชนมาน้อยพิเศษสำหรับเลขเบิ้ล อ่าสำหรับน้อยพิเศษนี่ถือว่าพลาดไปเนาะน้อยรอบปกติจะเด่น หกกับสามผลจะศูนย์ สอง สี่ล่างสอง หนึ่งอันนี้ก็สองบนสองล่างกันเลยทีเดียวพลาดไปจ้ะ หน่วยรอบสุดท้าย Vip จะเด่นสองกับหกจ้าสำหรับผลเข้ามาหกศูนย์เจ็ดล่างสอง สี่ บนหกมาลักลอยจ้ะสำหรับสองตัวล่างสอง สี่เข่าตรงๆจ้ะโอ้ยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะอ่าสำหรับน้อยรอบ Vip จอยเน้นแต่เด่นหกเนาะ เด่นหกวิ่งรูดหกจะเน้นหกเก้ากับหกสี่สำหรับเด่นสองวิ่งรูดสองบ่ได้เน้นจักคู่เลย โอ้ยตายแล้วอ่ะถือว่า มาได้ให้แบบตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะสองสี่จ้ะเด่นสองรูดสองของเฮามาจ้ะสำหรับหกอยู่หลักร้อยเนาะ อ่าสำหรับ สามห้าน้อยของเฮามื้อนี้ตามเคยเข้าน้อยรอบสุดท้าย Vip เนาะจะรุ่นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวสองสี่ตรงๆจาก Vip สำหรับตัวเน้นบ่ฮู้ว่าสิเน้นตัวใดเด้อ บ่ได้เน้นจะลืมเน้นขอโทษ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า โอ้ เป็นไปได้เนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากด้วยล่ะค่ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะจากคนละ ไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้ะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะสำหรับแนวทางที่ลงให้จะมีหลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นแนวทางสายหุ้นเนาะอาหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์จะสำหรับหุ้นนิเคอีกับหุ้นห้างเซ็งก็ถือว่าหาออกผลตามปกติแล้วเนาะวันที่วันที่เจ็ดจ้ะหลังจากที่หยุดไป สองสาม วันเนาะนิเคอีของเฮาหาแนวทางฮานอยลงให้สองสูตรลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันเนาะจ้ะแนวทางลาวสามัคคีเป็นแนวทางใหม่จ้ะ สำหรับ สามฮานอยของเฮามื้อนี้รุ่นต่อจ้า หน่วยรอบพิเศษหามื้อนี้ก็ยังได้ แนวทางค่อนข้างไปทางเล็กเบิ่นจับทางยาก มื้อนี้ยังได้ชนยังได้ติดเบิ่นอยู่นะฮานอยมื้อนี้ หนึ่งกับเก้าจ้ะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สำหรับเด่นเก้าจ้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่หน่วยรอบปกติเด่นสี่ และสอง อ่า สิเขียน สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเนาะสี่เจ็ด เกือบสิเขียนผิดขอแก้ไขนิดหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับน้อยรอบปกติเด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่เจ็ด สี่หก สี่ห้าจ้า สำหรับเด่นสอง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดรอบสุดท้าย Vip เก้ากับหนึ่งจ้ะเก้าชนหนึ่งชนจะสำหรับรอบแรกกับรอบสุดท้าย เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองน้อยนี่หนึ่งโซนสำหรับตัวประกบคู่ได้ ตัวเดียวกัน หนึ่งหก อันนี้คือสี่หนึ่ง หารอบปกติคู่แรกจะสี่หนึ่งจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจ้า เน้น หนึ่งสอง หนึ่งห้า เก้าศูนย์ เก้าสอง สองสี่ สองห้า สี่หนึ่ง สี่หก เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งสอง หนึ่งหกจะสำหรับโต๊ะเน้นจ้ะเดี๋ยว ปรับสมุดหายก่อนนิดหนึ่งจ้ะ อ่าเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางสามฮานอยของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยเลยเนาะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า